สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวกัน มีผัก โอ้ย โทรศัพท์เครื่องนี่มันสิแม่นอายหม้อเข้าบ่ เฮ็ดจั่งใดวะ ไปยัดใส่ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่สิไปยัดใส่ถังข้าวสารลองเบิ่ง มันเข้าแต่โดนแล้วมันสิออกบ่น้อพี่น้องเอ้ย หมอกขัวนัวอยู่นี่บ่ มีวิธีใดแก้ก็บอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ นำกันจ้า พริกหน่วยก็บ่งามได้เลือกกินเอา บ่ได้ดึงพริก พริกสดๆ บ่ได้ดึงไว้แหม ลืมดึง ลูกออกไปก่อนแล้วแต่เช้า มันหิวแต่ตื่นขึ้นมาพุ้นล่ะพี่น้อง ก็ได้หยังกินก็กินไปก่อนเนาะ ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวถ้วยละ 40 บาท สั่งพิเศษเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มเนื้อลงไป เป็น 60 เต็มถ้วยพอรอพี่น้อง แซ่บบ่ กินได้อยู่ กินแต่น้อยหลาย เพราะว่าขาดสารอาหาร แต่ดีแล้วล่ะ เซาแล้ว กินยาหมอ ได้มาเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มเนื้อ แต่ว่าเนื้อหมูยายบ่มัก ก็กินได้อยู่ บ่มัก คือจั่งไก่นี่ ไก่เนื้ออ่อนๆ น่ะ ยายบ่มัก ยายมักไก่แก่ มักไก่ไข่น่ะ แมงแคงแมงกิ้งยายก็บ่มัก ไก่พันธุ์เนื้อ ยายมักไก่แก่ เหนียวๆ คือไก่บ้าน ปิ้งก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ ไก่พันธุ์เนื้อบ่มัก ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ พี่น้อง มา มา คนอุดรหนองคายกินก๋วยเตี๋ยวกับผักแล้วพี่น้อง ยายจ่ำลองเคยอดข้าว ตอนเฒ่ามานี่ล่ะ 2-3 เดือน เที่ยงจั่งกินบ่หิว มื้อบ่หิวก็มี เที่ยงจั่งมากินข้าว กินแล้วลืม คิดหยังก็บ่ออก สิขึ้นไลฟ์สดก็ขึ้นบ่ได้ บ่ฮู้จักหม่องกด จำได้แต่ยายโกศล โทรหาลาว เจ้าข้อยเป็นหยังบ่ยาย ข้อยจำหยังก็บ่ได้ สิขึ้นไลฟ์สดก็ขึ้นบ่ได้ ลืม เจ้ากินข้าวเช้าไป บ่ ว่าซั่น โอ้ย เจ้าไปกินข้าวแล้วเจ้าก็นอนพักผ่อนว่าซั่น ไปหาหมอ หมอก็ว่าคือกัน แบบนี้ ต้องกินข้าวซะก่อนตื่นขึ้นมา จะดี ก็แต่หิวยายหากินโลด แค่บ่อด ผักกะหล่ำกินกับก๋วยเตี๋ยวมันเข้ากันกับโหระพา มื้อนี้บ่มีโหระพา ยังอุดรขายของนี่ต้องมีผัก อยู่กรุงเทพฯ เพิ่นบ่มี อย่างมีก็มีโหระพา เพราะว่าเขาเจ้าบ่ซื้อให้คนกิน คนบ่ซื้อมันก็อาศัยจ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ผักมื้อหนึ่งก็หมดหลายเด้ กินลูกชิ้นก็ต้องผัก อยู่กรุงเทพฯ นี่ ลูกชิ้นก็ลูกชิ้นไปโลด บ่มีผัก เมืองอุดรจั่งมีผัก แถม ละเล็กละน้อย กินแตงกินกะหล่ำ โหระพา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ